จัดฟันจำเป็นต้องถอนฟันทุกเคสไหมนะคะ วันนี้หมอเจสซี่นะคะ หมอจัดฟันมามากกว่าหลายพันคนแล้วนะคะ หมอจะมาเอาให้ดูนะว่าแบบไหนต้องถอนแบบไหนไม่ต้องถอนนะคะ
ตัวอย่างที่ 1 เมื่อเราลากเส้นจากปลายจมูกถึงปลายคางจะเห็นว่าปากคนไข้เนี่ยอูมมาทางขวามือนะคะ เลยเส้นมาเยอะเลยนะคะ พอลากดูความยื่นของฟันบน แล้วก็ความยื่นของฟันล่างก็จะเห็นว่ายื่นทั้งฟันบนฟันล่างนะคะ แบบนี้ถอนฟันบน 2 ซี่ ฟันล่าง 2 ซี่ รวมเป็น 4 ซี่ ตัวอย่างเคสที่ 2 พอลากปลายจมูกปลายคางจะเห็นว่าปากยังไม่ชนเส้นนะคะ แบบนี้คือรูปหน้าพอดีแล้ว แต่เคสนี้อยากจัดฟันเพราะมีปัญหาฟันซ้อน แบบนี้เราก็ต้องใช้วิธีอื่นในการหาช่องในการเรียงฟันซ้อนนะคะ ห้ามถอนเด็ดขาด ตัวอย่างเคสที่ 3 นะคะ สิ่งที่เห็นชัดที่สุดเลยก็คือมีฟันบนที่ยื่นมากนะคะ ฟันล่างไม่ค่อยยื่นเท่าไหร่ เมื่อลากเส้นปลายจมูกปลายคางไม่ค่อยอูมเท่าไหร่หมอก็จะมาดูว่าฟันบนกับฟันล่างเนี่ยห่างกันเยอะไหมอย่างเคสนี้เนี่ยฟันบนฟันล่างห่างกันเยอะ หมอก็จะจบที่การถอนเฉพาะฟันบน 2 ซี่ค่ะ ตัวอย่างเคสที่ 4 นะคะ เคสนี้น่าสนใจมาก คนไข้บอกว่าตัวเองฟันยื่นนะคะ แต่หมอมาเช็คดูแล้วรูปหน้าไม่ยื่นไม่อูมใด ๆนะคะ หมอก็เลยมาดูการเรียงฟันของคนไข้อีกทีนึงอ๋อฟันกรามกรามน้อยเนี่ยค่อนข้างจะล้มมาด้านหน้าแบบนี้นะคะ เราสามารถใช้วิธีการตั้งฟันเพื่อให้ได้ช่องนะคะ มาเรียงฟันที่ยื่นเล็กน้อยนี้ โดยที่ไม่ต้องถอนฟันสักซี่เลยนะคะ
ตัวอย่างเคสสุดท้ายเป็นรูปหน้าของคนที่มีฟันล่างคร่อมฟันบนนะคะ จะเห็นว่ากระดูกขากรรไกรล่างเนี่ยยื่นล้ำมาข้างหน้ามากกว่าขากรรไกรบน
ดังนั้นนะคะ คนที่อยากรู้ว่าตัวเองจัดฟันแล้วต้องถอนหรือไม่ถอนนะคะ ก็ต้องมาเอ็กซเรย์นะคะ แล้วก็ให้คุณหมอเช็คฟันดูแล้วก็เช็คโครงหน้า
ใครที่จะจัดฟันแล้วไม่ได้มีการถ่ายเอ็กซเรย์สามารถไปนอนแล้วก็คุณหมอติดเหล็กเลย หรือว่าไปนอนจัดฟันแฟชั่นนะคะ อันตรายมากเลยนะคะ ใครชอบความรู้ดีๆก็อย่าลืมกดติดตามให้กับช่องจัดฟันกับหมอเจสซี่ด้วยนะคะ